อย่างนี้บ่ออกเลย
โยมใดกับหลวงปู่
เอาอัน ชื่อว่าอยู่ว่า อันหลวงพ่อเอา เอาผ้าให้ทอผมมือนี่ บัก
ปู่เอาผ้าให้
นั่นยิง
เออ
ยิงไม่เข้า
กับนั้นอย่างอย่าง กับนั้นมันท่าที่นั้นกับนั้นอย่าง
กำนัน
บ้านท่ากำนันอะไร
เนี่ย
สถิตบอกให้น้ำพุ่นนะ
เออกับกับนั้นสถิตนี่แหละ
ครับ
กับนั้นสถิตเลือดเต็ม นั่นอยู่ อันผู้คอยเอาผ้าให้อัน
อืม
ยิง เบิ้ลลูกปืน
ไม่มีแล้วระบบปู่พระ
มันอันนั้นของข่อยไป ไปพบอยู่บ้าน ว่าบ้าน อันพุ่นละหวยวิสัยพุ่นละ
โอ้ยใช่อ๋อ
ไม่ไม่วิชัย
เออมันมันอยู่มันอยู่กูเก่า
อ่า
มันอยู่โบสถ์เก่า
โอ้เขา
กุเก่า
นั่นได้มาเขาไม่ยิง เจ้าจักกันพอออก
อืม
เนี่ยโอ้ยลืมเลยพอจังหวะ อัน
มันพ่อใหญ่อ่านบอกตั้งสมัยนั้น
ผมแม่น
พ่อใหญ่หนู
ผมแม่นมามานี่ มา พอมาพอคอย
จากก็ผมก็จำไม่ได้ครับหลวงปู่ผมก็บอก
เอาจำไม่ได้เนี่ย
อืม
อัน มันอย่างก็เป็นเป็นผู้ช่วยบนเป็นอย่าง
ผู้ช่วยผู้ช่วยเรื่องมันมีแต่เด็กน้อยแต่เก่านั่นมันเป็น
ว่าอย่างที่เขาเลยนะแค่กับแค่กับนักสถิตไป
อ๋อก็เลยปลุกมา
ครับ
ไปยิงกับนักสถิตเลือดเต็ม
เออ
นั่นน่ะ
พ่อใหญ่ยศ
เออ เอาคือบ่ว่าหยุด
สมัยตะกี้น่ะ
ผมบ่แม่นนี่
พ่อใหญ่ยศพ่อใหญ่
อัน เจ้าเจ้าจะพ่อกันนั่นบ่ว่าจังซี่นะไปถามตู่เจ้านะ
อ๋อ
เออข่อยเอาผ้าให้ซ้ำนี่
เออ
ยังอยู่บ่ฮะ
แล้วก็ยืนให้ยิง ยิงไปแล้วก็ซิ้วซิ้วไปบ่
ยิงบ่เข้า
บ่ออกจักเทื่อ
อืม
บัดนี้เรายิงไปถือบางยังถือท้องบางยังถือขาหานไปพุ่น
ช่วงนั้นมันแมนอยู่เนี่ยครับช่วงนั้นนะโอ้วุ่นวายอยู่สมัยตะกี้นะ
อืม
นั่นน่ะ
อืม
มันผู้เป็นผู้เป็นผู้ซอยบ่ว่านี่นะ
ครับผู้ช่วยน่ะ
ผู้ช่วยยังไง
อืม
เจ้าเจ้าจักพ่อนั่นบ่สินะ ก็ค่อยเดียวเป็นผู้ ซื้อว่านั่นน่ะ
อืม
ซื้อยังไงเราลืมเสียแล้ว
มันผู้ช่วยมันตอนนั้นมันก็หลายคนเนาะผู้ช่วยใบผู้ช่วยยศเนี่ยก็ผู้ช่วย โอ้สี่ห้าคนน่ะมันก็ตายไปจนสิเบิดแล้วเนาะ
เอา
เดี๋ยวนี้มันมีแต่เด็กน้อยด้วยเนี่ยครับ
มันนี่มันถือ ข่อยเอาผ้าให้องค์ซ้ำนี่เลย
อ๋อ
อืม
เรายืนยิงนะ
อืม
พ่อพ่อนั่น
ทางหัวมันดอยจากได้แต่ของไม่เหรอเดี๋ยวนี้นะ
เอา
อืม
ของไม่ของไม่มันบ่ดีดอกของไม่
หมอแล้วของก็เก่านั่นละค้างๆแบบนั้นนะอันนั้นนะอันนี้
มันมีองค์เดียวอะปู่
ได้ได้มันกับเขาแล้วเจ้าของบ่ บ่บ่บ่ บ่ขังนะ
อ๋อมันรักรักษาบ่ได้แล้ว
นั่นผู้นั้นบอกว่า
อืม
อืม
เจ้าจะ ผู้นั้นบอกสินะ
เออเดี๋ยวนี้มันเอาไปทางไหนล่ะโว้เดี๋ยวนี้นะ
เอานี่มาพ่อคอยอยู่นี่
อืม
อืม
เอา ข่อยพาให้ องค์หนึ่งซ้ำปมือเนี่ย
อืม
เราให้ยืนยิงเลย
อืม
อืม
ยิงบ่เขายักยักกัน
อืมบ่ขอแล้ว
มันบ่ตาย บัดนี้บัด บัดเราออกไปบักนึงถือช่องบักนึงถือกา
เฮ้ยหลวงหลวงหลวงปู่ท่านเฮ็ดเหรียญขึ้นยิกเหรียญไป
บ่ข่อยบ่เฮ็ดดอกข่อยข่อยบ่
แต่หลวงปู่ทอนเนาะ
หลวงปู่ไม่เฮ็ดแต่เห็นคนอื่นเขาที่เหรียญที่ปู่ให้อ่ะนั่นคือคนอื่นทำ
อืม โมมันเขาก๊อปปี้เอาหลวงปู่ไปเฮ็ดหรอกบ่
อืม
ก็เป็นเลยบ่ข่อยมันนั่งเขามา
ใช่
นั่งอยู่กับหมู่ทั้งงานไปเบิ่งกันเลย
อืมอืม อืม อืมซั่นแหล้ว
ลูกบักใหญ่
อืม
<laughs> รู้ไหม
อืม
เออนั่งอยู่ทั้งงาน
อืม
นั่งทั้งงาน
อืม
ผู้มันผู้ยังไม่อยู่หันเบิดเลย
เอาเนี่ยแล้วหลวงปู่ก็
ของข่อย ก็กันว่า ยิงมากก็ยิงมาโลดบ่เป็นหยัง
หลวงปู่มารุ่นบุกเบิกเมืองเลยเนาะ
แม่ มันผู้หลายหลายแม่
ครับ
อืม
ผู้หลายหลาย เออบัดนี้ไปขอต่างน้ำกับนั้นอย่างบรรทัดนี่
ไอ้เดี๋ยวนี้มันปัจจุบันมาครับ
บ่แม่นผู้ตาย
โอ้แต่ว่าปัญญาไอ้ปัญญาสถิต วงลา
บ่แม่นนะอันนั้นนะมันเงินอยู่หั่นเขามาอยู่ทั้งหัวหัวมือ
มัน
กับนั้นอย่าง กับนั้น
การสุวัสด์ มีสอง
บ่แม่นนี่กับกับนั้นนี่บ้านอยู่นี่อยู่สามแยกนี่
นั่นเออนั่นละพญายสถิตอ่ะ
เออกับนั้น
อยู่สามแยกน่ะ
กับนั้นสถิต
ครับ
มันนี่เขามาขอเงินเขาเขาแบบขาหักขานี่แล้ววะเนี่ย บ่ให้เขาเขาเลยยิงตาย
เขาก็ไปยิงตายอยู่พัก
เลือดเลือดเต็มเลยเลย
ครับอยู่พักดงกันแหละ
เอาอยู่เงินเรา
ครับ เออ
เขาเขามาเขามาทางนี้เลยก็อยู่ทางหัว
ครับเขากัดไฟค่ายเฮี้ยนน่ะเรารถ
เอาขาเงินเต็มเลยเลือดเนี่ย
เอาบ่คนเนาะดึงปืนยิงก็ตั้งเลียดเต็มเลย
อีตาอีตาได้แล้วข่อย
เออ
เรายืนยิงเลยเนี่ย
เอ
ยืนยืนยิง ยิงมาจนหมดลูก
อย่างผ้าบ้านประกาศเนี่ยคนดีห้ามยุ่งฆ่าแต่คนชั่วคนเนี้ย
บ่ มัน มันก็ซัวหลายคนอยู่ตัวมี
อ๋อ
เมียก็ได้คือกันตัว
อ๋อสารพัดนั่นน่ะ
แม่ฉัน
อืม
กินที่เราโมทยาไปว่า
เนาะ
เอา หลวงพ่อให้องค์ ชอบผมมือเนี่ย ยิงว่าเรายืนเนี่ยยิงเลยดิ
ยังบ่สมัย ของหลวงพ่อให้มันยังสมบ่
ยังเนี่ย เราอยู่หัน เรา
เดี๋ยวผมไปพ่อผมจะถามมึง ผู้ช่วยเก้าน่ะ
เอา ซื้อผู้สวยเก่าดิ
ครับ
ซื้อว่า